คลิปนี้ผมจะมารีวิวทาดาดาดา RMS-179 GM2 ตัวพิเศษ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบ mobile suit ที่ธรรมดาไม่หวือหวาอะไรขนาดนั้น มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันออกมา และยิ่งมันเป็นตัวพิเศษครับมันเป็นตัวพิเศษมันก็ไม่ธรรมดา แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวผมขอเล่าประวัติมันสั้นๆแล้วกันนะฮะ เรียกง่ายๆนะจิมทูปรากฏตัวครั้งแรกที่ mobile suit กันดั้มเซต้านะฮะในสงคราม 1 ปี เป็นหุ่นของ Earth Foundation นะครับ เป็นหน่วยสนับสนุนไม่ได้เป็นตัวเด่นดังอะไรใครไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า ยังไงฉันก็ชอบเธอ ตัวนี้มันถูกพัฒนามาจากจิมดั้งเดิมนะครับ ในช่วง 80 แต่ว่าสู้ RX78 ไม่ได้อยู่ดี แค่ถูกพัฒนามานะฮะ สู้ RX78 ไม่ได้อยู่ดี แค่ถูกพัฒนามานะฮะ จิมทูถือเป็นตัวแทนการเปลี่ยนผ่านแห่งยุคสมัย พัฒนาจากสงคราม1ปีสู่สงครามเซต้ากันดั้มนั่นแหละครับ นี่คือประวัติสั้นๆของเจ้าจิมทูงั้นเราไปดูรีวิวเจ้าหุ่นกันเลยดีกว่าฮะ อยู่กับจิมทูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวพิเศษ ว้าว ผมยังไม่เฉลยนะครับ ว่ามันพิเศษยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆดูจบก่อนแล้วเดี๋ยวจะเฉลยกันนะครับ หรือให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าหุยมันพิเศษยังไง แต่บอกเลยของผมได้มานี่ไอกระจกเขียวผมแตก ผมใส่ไว้ในกล่องแล้วก็คิดว่าจะเอามารีวิวใช่ไหมผ่านไปสักประมาณ 2-3 วันมั้งผมก็วางไม่ได้สนใจ แตกงงเลยกระจกเขียวแตกได้ยังไง ก็ไม่เป็นไรช่างมัน มาดูของที่เขาให้มากันก่อนแล้วกันนะครับ ของที่ให้มานะฮะชิ้นแรกเลยก็คือมือหนึ่งข้างด้านซ้ายนะครับ เป็นมือถือปืนนะฮะต่อมาก็คือไรเฟิลหนึ่งกระบอกที่สามารถขยับด้านจับได้อย่างนี้ โล่บิ๊กบึ้มโล่สวยอยู่ นี่หนึ่งอัน beam saber 2อัน แต่ให้ด้านจับมาอันเดียว กูงงมากเอาอีกแล้ว และที่เจ๋งๆเลยนี่ก็คือทาดา ให้สติกเกอร์มาด้วย แต่สติกเกอร์เป็นแบบสติกเกอร์ที่มันติดแล้วจะเนียนๆไปกับผิวอะชอบมาก อันนี้ชอบมาก นี่คือของทั้งหมดที่เขาให้มาครับ ไม่เยอะนะ ถือว่าธรรมดา มา ทีนี้เรามาดูจุดขยับกันหน่อยดีกว่าครับ จุดขยับนะฮะ basic เลยครับผมลองขยับดูแล้วไม่แย่นะครับแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดลืมบอกตัวพิเศษให้ไอ้เจ้าสีเหลืองๆนี้มาด้วยอีกอันนึงแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนี่เป็นอันนี้นะครับให้เปลี่ยนได้ นี่เป็นสีน้ำเงินว้าวก็คือจะเนียนไปกับตัวเลยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มความเก่งขึ้นยังไงแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีกว่าไม่ให้อะไรมาเลย ขยับหัวต่ออย่างที่บอกนะฮะหัวติดข้างๆนะครับแขนสามารถหมุนได้นะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทั่วไปพับขึ้นชุบชุบชุบ หมุนข้อมือ ปั๊บปั๊บปั๊บหลุด ต้องบอกว่า ข้อมือค่อนข้างจะหลวมมากหลวมแบบเซ็งเลยอ่ะอันนี้แย่ไอพ่นเจ็ตนี่ถ้าสังเกตผมติดสติกเกอร์ไว้ด้วยโอ้ผมเป็นคนไม่ชอบสติกเกอร์นะแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้จริงสติกเกอร์มันเท่ไอพ่นเจ็ตขยับไม่ได้นะครับแข็งๆทื่อๆเอวงอได้หน่อยชุบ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 หมุนได้ชุบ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 กระโปรงเปิดได้ปรับปรับสีข้างขยับได้ค่อนข้างจะน้อยมากน้อยจริงกระโปรงหลังแน่นอนเปิดไม่ได้อยู่แล้วเตะขา ชุบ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 ต้องช่วยแบ่งกับต้องช่วยแบ่งกับผม เตะขาชุบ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 ไม่สูงมากครับธรรมดาพับชุบ พับก็ธรรมดาไม่ได้ไปชิดติดเลยนะฮะข้อพับขาจุ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ได้หมุนเท้าได้นะครับนี่คือจุดขยับทั้งหมดของเจ้าจิมทูนะครับประมาณนี้อาจจะมีคนถามแล้วว่าแล้วสีเดิมเป็นยังไงนะครับพี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอันนี้คือสีพิเศษ อันนี้คือสีเดิม สีเดิมจะเป็นแดงขาวนะครับแต่รายละเอียดที่เหลือผมไม่รู้ที่เหลือน่าจะเหมือนกันแหละแต่นี่สีพิเศษคือสีนี้เป็นสีไม่ออกขาวแต่เป็นออกเป็นครีมครีมแล้วก็เป็นน้ำเงินตัดด้วยน้ำเงินเข้มเหลืองนะฮะถือว่าผมชอบสวยเลยทีนี้เรามาดูเรื่อง detail กันบ้างดีกว่านะครับ detail โดยรวมไม่ได้หวือหวาจนแบบโอ้ยมัน ลายตรงนี้นู่นนั่นนี่ ไม่ขนาดนั้นผมว่าธรรมดาเหมาะการเอามาแต่งเพิ่ม อ่ะให้ดูอย่างหน้าอกนี่เห็นไหมแค่มีเส้นจางๆผมก็ยังรู้สึกว่าโหยตรง cockpit นี่มันเท่จังเลยอ่ะถ้าเอาไปเติมลายไปเติมอะไรไปเดินลายเอง ตัวนี้แจ่มแล้วถ้าแปะเจ้าติ๊กเกอร์นี้ด้วยล่ะผมบอกเลยมันก็จะเท่ขึ้นอ่ะอย่างที่ผมแปะนี่ ผมไม่รู้มันคนอื่นว่าไงนะผมว่าผมชอบ <laughs> ผมว่าตรงนี้มันเท่ดีนะติดแค่2ตรงนี้เนี่ยแค่นี้พอมันเท่ดี ที่เหลือกูไม่แปะเพราะกูติดเบี้ยว <laughs> ตัวนี้รายละเอียดก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะฮะเหมือนจิมทั่วไปแหละ ต่างกันแค่สีแต่ความสนุกของเจ้าตัวนี้มันจะอยู่ที่ตอนเล่นอุปกรณ์เป็นช่วงที่ผมชอบมากชาดาโด นี่โล่จะเหมือน RX78 เลยนะครับวิธีเล่นโล่โอ้โล่รายละเอียดด้านหลังก็สวยนะวิธีเล่นโล่ก็แค่นี่มีรูติดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ติดเข้าไปเลยปึ๊บแค่นี้จบโล่หมุนได้ นี่ หมุนได้ โอ้ นี่พอติดโล่แล้วเป็นไง เท่ไหมเท่ยืนตัวเปล่าๆมันรายละเอียดมันจะไม่โดดเว้ยมันจะไม่เท่นี่ปุ๊บบวกกับ beam saber แต่ผมก็ติดใจนะว่าแม่งให้มาเดียวทำไม ถ้าใครอยากไปลองตัวนี้นะผมพูดเลยว่ามือค่อนข้างจะอ่อนแอมากมือไม่ดี มือหลวม ใส่ beam saber มือก็หลวม beam ก็หลวมเลยนะ ดูดิ ไม่รู้ดิแก กูโคตรเกลียดเลยเวลาถ่ายทีไรมันไม่ชอบหลุดแต่เวลาอยู่หลังกล้องนี่ไอ้พวกเนี้ยหลุดจังเลยนะ ว้าวตัว beam saber จะไม่ใหญ่มากนะครับจะเป็นอันเล็กๆจะไม่เหมือนแบบพวกรุ่นใหม่ๆที่โอ้โหอันยาวๆเบ้อเร่อเบ้อเร่ออย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้อันเล็กๆจิ๋วๆชิง โอ้โห โอ้โห เท่ไหมโอ้โหโคตรเท่ ผมชอบอ่ะ ผมชอบจังเลยอ่ะอย่างที่บอกจุดขยับมันธรรมดาเลยแบบ action หวือหวาเหมือนที่เขาชอบ act ท่ากันที่เขาทำเป็น kit shot อ่ะไม่ค่อยได้จะได้แบบแค่ธรรมดานี่ โอ้ยท่านี้ก็เท่ว่ะ ท่านี้เท่มาก นะยืนขาเดียวได้สมดุลด้วยโอ้โห ทีนี้ขอเล่นปืนบ้างตัวของไรเฟิลนะฮะรายละเอียดก็ดีนะไม่แย่ไม่แย่นี่เห็นไหมผมแอบติดติ๊กเกอร์เล็กๆด้วยมันดูเท่มากเลยเวลาติดติ๊กเกอร์ไปตัวไรเฟิลต้องใช้กับเจ้ามือถือไรเฟิลนะครับ จะอย่างนี้ก็เท่ จะอย่างนี้ ก็เท่หรือว่านี่ท่านี้ผมชอบมาก ทริง แล้วแบบหลบอยู่ข้างโขดหิน ยิงพร้อมป้องกัน โอ้ยมันเท่อย่างเลยนี่ตัวธรรมดานะเนี่ยแต่ตัวธรรมดาโคตรเท่อะ เท่จริงทุกคนลองคิดดูดิถ้าเรามีตัวนี้สัก4ตัวเนี่ยป๊อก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 4ตัว มันจะเป็นกองทัพที่เท่มากๆเลยนะเนี่ย เอาจริงๆนะสำหรับผมมันคือความ basic ที่อยากให้ทุกคน ได้ลองหรือว่าได้สัมผัสกัน มันเป็นอะไรที่ธรรมดามากทุกอย่างคือ simple ไปหมดทุกอย่างคือแบบ ไม่ได้โอ้โหมันต้องตุ้นนั่นนี่นั่นตุ้มตามตุ้มเหมือนระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม แต่ทั้งหมดมันออกมาในความ basic ที่ค่อนข้างจะ เท่ผมไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบไปหากันได้ราคาเท่าไหร่แต่ผมได้มา650 บาทจากกลุ่มเหมือนเดิมนะครับถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วผมต้องบอกหน่อยว่ามันมีจุดที่ต้องทำใจพอสมควรเลยนะ1คือมือหลวมมาก2คือ เอวหลุดง่ายมากนะครับ2จุดนี้ที่ผมเจอแล้วผมรู้สึกว่าถ้าจะเล่นตัวนี้ทำใจเรื่องนี้เลยหาวิธีแก้เตรียมไว้นะครับแค่นี้เลยแต่ที่เหลือโดยรวมก็ถือว่าสนุกมัน และความพิเศษเพื่อนๆเดาออกอย่างว่าคืออะไร ดูไม่ออกหรอกถ้าผมไม่เฉลยความพิเศษของมันจริงๆก็คือสีพิเศษกับติ๊กเกอร์แค่นี้แหละหมดละความพิเศษสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะมันมีกิจกรรมที่เพจ PunPla.G สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ยิงเลย